วิทย์ ภูดิน ตำนานของคนกับควาย สารคดีวัวควาย เกษตรโคกหนองนา
สวัสดี FC พี่น้องที่ติดตามช่องของวิทย์ ภูดินนะครับ วันนี้ผมจะพามาเบิงควายอยู่ตลาดนัดอำเภอเซกา จังหวัดบึงกาฬนะครับ เป็นนัดวันอาทิตย์ ที่ 28 กุมภาพันธ์ 2565 นะครับ FC พี่น้องครับ ครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้มาเบิงควายหรือเอาควายมาขายครับ
มาเบิงควายค่ะอยากเลี้ยงควายก็เลยมาเบิงว่าอันใดเป็นตาเลี้ยง เบิงแต่ในคลิปประจำค่ะ
ครับผมที่เฮาเบิ่งไว้ราคาประมาณตัวใดครับ
ก็ราคาประมาณก็แล้วแต่งามนะคะที่เบิงก็ว่าประมาณแสนลงมา
ประมาณแสนลงมา
เออค่ะค่ะถ้าพอเลี้ยงก็คือ50,000 60,000เนาะถ้าควายพื้นๆบ้านๆเฮา
ครับผม
จ้ะตามที่เบิง
อยากได้ไปพัฒนา
จ้ะอยากได้ไปพัฒนาคือพวกเพิ่นเฮ็ดในคลิปอะนะให้มันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นให้มันงาม
โอ้ ครับผม
หันมาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายแล้วมันค่อยบ่ได้ไปคุกคีกับโควิด <laughs>
แล้วก็เป็นอาชีพที่สิยั่งยืนต่อไปให้เฮา
จ้าคือเคยเลี้ยง
แต่ก่อนเคยเลี้ยงควายบ่ครับ
เคยเลี้ยงแต่พ่อแต่แม่แต่เป็นสาวส่ำน้อยก็เลี้ยงค่ะ
แล้วหลังๆมาก็ขายถิ้ม
หลังๆมา
หมด
อันมีครอบครัวแล้วก็ไปหาทำการทำงานพ่อแม่เพิ่นก็บ่ไหวเพิ่นก็เลยขายที่หมดคุมื้อก็พอมีลูกมีเต้าแล้วเขา กลับมาอยู่บ้านแล้วเราก็ถือว่าโอ๊ยไปเลี้ยงงัวเลี้ยงควายดีกว่าเริ่มปลูกหญ้าไปแล้ว
อ๋อปลูกหญ้าไว้ไปแล้ว ปลูกหญ้าไว้ประมาณจักไร่แล้วครับ
ประมาณไร่หนึ่งค่ะไปซื้อมาหญ้าแพงโกลา
เป็ นหญ้าสายพันธุ์
แพงโกลา
แพงโกลา
จ้ะ แพงโกลาคือเตรียมตัวไว้ละค่ะเพราะว่า
เตรียมตัวไว้แล้วเฮ็ดคอกไว้หรือ
ฟางก็อัดไปได้ คอกยังจังว่าอยากว่าเฮ็ดคอกเห็นมันเฮ็ดดีๆมันสมัยใหม่เนาะฟ้าตกฝนลงให้มันอยู่ดีๆแน่มันก็ใหญ่ไวมันก็อ้วนนะ
เนี่ย อืมแม่น แม่นครับ กินนอนอยู่ในหั้นเลย
ค่ะ ก็เลยเตรียมตัวไว้เลยอัดฟางอัดหยังเฮ็ดคอกฟาง
โอ
แต่ว่าคอ้กควายก็เห็นเพิ่นเฮ็ดแน่คลิปในหยังที่เพิ่นไปเบิ่งหม่องหันหม่องนี้ก็เบิ่งก็สังเกตก็ละกำลังสิเริ่มแล้ว
ครับผม
เขาจะได้สามโตเด้
ได้3ตัวแล้ว
ค่ะ
ที่ซื้อไปเนาะ
ค่ะแต่ว่าสิสมเดือนหน้านี่ล่ะก็เลยหาหมออยู่
มื้อนี้ โอ
สิเอาสายพันธุ์ที่มันฮู้ๆจังซี่นะ
้ ขอถามแหน่ ในใจตอนนี้อยากได้พ่อพันธุ์ตัวใดที่ใส่ควายอยู่คอกของเรา
อยากได้ว่าเบิ่มว่ามันฮู้
อ๋อ
สายพันธุ์ใดมันฮู้ๆหรือใหญ่จังซี่นะคะเพราะว่าแม่มันใหญ่อยู่
ครับ แม่สูงหลายปานใดครับของเรา
แม่สูง140ขึ้นค่ะ
โอ้สูง140
จ้ะ
ครับ ในใจตอนนี้คืออยากใส่เบิ่มพันล้าน
ได้เบิ่มพวก ของพวกฟ้าประทานหรืออิหยังก็ได้ลูกสายเบิ่มซะก่อน
อ๋อที่อาจสิเอาสายเบิ่ม
จ้ะ
พันล้านใส่ก่อน
จ้ะ จ้ะ
เฮามีควายแม่อยู่ในคอกจักตัวครับตอนนี้
ตอนนี้มันแม่ที่พร้อมผสมมันโตหนึ่งคือได้ลูกได้เดือนหนึ่งก็คือรอถ้ามันขึ้นจังซี่นะ
ครับ ครับ
แต่ว่าตัวน้อยน่ะมัน ซื้อไปน่ะคงจะท้องคิดว่าท้องก็เลย
ก็เลยต้อง
ต้องรอให้มันผ่านก่อน
ครับผม
ถ้าควายบ่ผ่านไปสมพันธุ์ใหญ่เดี๋ยวมันสิตาย
ครับผมครับ เอาแล้วมื้อนี้อยากได้ควายแม่แม่นบ่ครับ
กะมาเบิงกะมาเบิง
ควายแม่ลูกติดหรือแม่สาว
จ้า กะลูกติดก็ให้เป็นลูกแม่
อืม
แต่ว่าถ้าแม่สาวก็บ่อยากมั่นใจอยากให้ได้ว่าถ้าสาวก็ให้ท้องซะแต่ว่าถ้าแม่ติดลูกติดให้เป็นท้องว่างอยากมักจังสั้นเอาไปัผสมเอาค่ะ
อืม ม กจั่งซั้นเลย ครับผม
ผสม มันจะดีกว่าเนาะมัน
ราคาที่คิดไว้ตอนนี้คือ
7-8 หมื่นนี่ล่ะก็แล้วแต่โอกาสถ้าไปพ้อเพิ่นผสมเราอิหยังมากอะลางเทื่อก็หึ่นใส่ของเพิ่นก็ว่าบ่สร้างแล้วเนาะเราอยากได้ของดีแหม
7-8 หมื่นเนาะ แม่ แม่นแม่นถ้าเฮาผสมเองเฮาก็มั่นใจแล้ว
<laughs> มันก็ ค่ะสมเองก็มั่นใจ
แล้วก็ได้เลือกพ่อพันธุ์ที่เราตั้งใจ
ค่ะ
ครับผมครับ
มันก็ดี
พี่อยู่ บ้านใดครับ
อยู่ ไทรทองท่าสะอาดนี่ค่ะไทรทอง
อำเภอ
อำเภอเซกาจังหวัดบึงกาฬเฮานี่ล่ะไทรทองนี่ท่าสะอาดต้มเกลือนี่ค่ะ
เซกา ครับผมครับ
บ้านบ่อเกลือ
ครับก็ตั้งก็รบกวนที่แค่นี้เนาะครับเพื่อได้สัมภาษณ์เป็นวิทยาทาน
ค่ะค่ะ จ้า
ให้ FC พี่น้องที่เพิ่นอยากเลี้ยงควายคือพี่
จ้า ถ้าไปตลาดได้ถือๆกะห่วยเรามากันนี่ก็เบิ่งแต่ในคลิปมันล่ะ
ครับครับเดี๋ยวถ้าผมไปพ้อไปเห็นเดี๋ยวผมสิเล่าหาเดี๋ยวผมสิโทรหาพี่เนาะ
จ้า จ้า ส่วนมากชมพู่บุตรเนาะพอฟังอยู่ร้อยเอ็ดพุ่นนะราคานะจ้ะ
ครับผม ครับ ครับขอบคุณหลายๆครับพี่ครับ
จ้าค่ะ สวัสดี
เย้ยฟ้าท่าดินนี่
ครับสวัสดีครับคุณพ่อครับ
ครับ
อันนี้ควายทรง เขา
เขาอุ้มบาท
เย้ยฟ้าท่าดินเลย
อุ้มบาทเครื่องบ่
บ่ครับเป็นเย้ยฟ้าท่าดิน
นี่ ครับ
เย้ยฟ้าท่าดินนะครับเพราะว่าผมเคยไปถ่ายคลิปมาแล้วพ่อ
ครับ
เขาทรงนี่ล่ะพ่อ เปิดราคาไว้หลายปานใดนี่
55ครับแม่ลูก
50,000 55,000
ครับคู่นี่แม่ลูกนี่
ลูกเป็น
ตัวเถิกครับ
ตัวเถิก สูงประมาณเท่าไหร่พ่อ
ผมไปลอยเศร้าดู
สูง128ปีดอก
นี่นะครับ FC พี่น้องครับ ผู้ใดอยากได้ควาย เขาแปลก สายอนุรักษ์นะครับ นี่เขาทรงเย้ยฟ้าท่าดิน นะครับ FC พี่น้องที่ติดตามช่องของวิทย์ ภูดินก็ที่เคยเห็นนะครับผมได้ลงคลิป ควายเขา ทรงเย้ยฟ้าท่าดินไปแล้วนะครับ ลูกเป็นตัวผู้ลูกเป็นลูกของพ่อใดครับ
ลูกพ่อบ้านๆ
ลูกพ่อควายบ้านๆ เปิดราคาไว้หลายปานใดก็พ่อ
55ครับ
55,000
ครับผม
พ่ออัน FC เพิ่นเบิ่งหาแต่เพิ่นมาเพิ่นสนใจเนี่ย พ่อมีเบอร์โทรบ่
นี่ครับ
ขอเบอร์โทรไว้นะครับ
0807
0807
612
612
663
663
ครับ
พ่อชื่อว่าจังไดครับ
ศิละครับ
พ่อชื่อละอยู่บ้านใดพ่อ
บ้านโคกพงครับ
ตำบล
ตำบลโคกไห้บ่ลูกพี่เออ
อำเภอนะครับ
อำเภอเซกาครับ
อำเภอเซกา
บึงกาฬ
จังหวัดบึงกาฬนะครับ FC พี่น้องครับ
ครับนี่ละเย้ยฟ้า
บางคนเพิ่นก็อยากเบิ่งท้ายเบิ่งหาง เบิ่งขานะครับ
ทรงเย้ยฟ้าท่าดินเลย
เย้ยฟ้าท่าดินของพ่อย่าอยู่จังหวัดขอนแก่น เราก็บอกไว้ว่าเย้ยฟ้าท่าดินคือได้มาแล้วนะมันจะท้าทายความ สามารถของเฮานะครับ ว่าเฮาสิเฮ็ดได้บ่นะครับ เราก็เลยได้ควายตัวหนึ่งไปเลี้ยงนะครับส่งเขาแบบนี้แหละครับ FC พี่น้องครับ เย้ยฟ้าท่าดิน ธุรกิจการงานของพ่อย่าเราก็ดีนะครับ ที่ผมเคยไปทายนั่นเพิ่นก็มัก เขาควายทรงนี้นะครับ บ่ว่าจะเป็นกาบธรณีเย้ยฟ้าท่าดิน ปักธรณีนะครับ ของพ่อย่า อยู่จังหวัดขอนแก่นนะครับ ก็สิเสริมความรู้อีกนิดนึงนะครับสำหรับคนที่บ่รู้ว่าเขาควายแบบนี้มัน มีราคาหม่องใดเพิ่นมักย้อนหยังเพิ่นอยากเลี้ยงย้อนหยังนะครับ ก็เลยอธิบายให้ฟังคร่าวๆนะครับ
เออหันหน้า
ครับพ่อขอทวนเบอร์โทรอีกรอบนะครับ
0807
0807
612
612
663
663
ครับ
พ่อซื้อหยังก็ครับ
ศิละครับ
พ่อซื้อละ นี่นะครับ FC พี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรเข้ามาหาพ่อลาเพิ่นได้เปิดราคาไปหลายเพิ่นได้ก็พ่อ
55
55,000นะครับ FC พี่น้องครับ
นี่สวยเลยวันนี้
ลูกคือหันหลาก ดากใส่นอ เอาไหมเดี๋ยวรอแป๊บนึง ถ่ายอยู่หนองบัวลำพูนัดหนึ่งเขาจะว่าถ่ายลูกควายตู้ให้ถ่ายเก็บควายตู้ให้แนวอะนะตอนมาผมไปเห็น ตู้เขาซ้ำนี่ละ คนเบิ่งเกือบ20,000แหมโอ้ยยังเป็นโซ่คัก หาไสเนาะ ผมก็นอนคิดอยู่ดิ ไปหาไสให้เพิ่นเบิ่งเนาะ ซั่นดอก
มันสูงแล้ว
โอเคครับ
มาให้ราคา นี่ก็ได้นี่ หีก็งามนี่
อันนี้มูล่า มูล่าของไผ ของไผ
นี่ก็งามนะ มูล่า มูล่า เลี้ยว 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 มูล่าของ
เออ ขอถามแหน่แป๊บนึงล่ะ แป๊บนึง
30,000 ปลาย
ราคาตัวใดก็พ่อ
26 26
26,000 บ่ครับ
26,000
นี่นะครับ ราคาควายล่าสุดอยู่ตลาดนัดเซกา จังหวัดบึงกาฬนะครับ นี่ครับ นายฮ้อยเพิ่นสู้ได้ที่ราคา 26,000 นะครับ เป็นควายหนุ่มน้อย นี่พาเบิ่งอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้เพิ่นตั้งราคาไว้หลายปานใดพ่อนี่
35
ตัวนี้ 35 ตัวนั้น 26 นะครับ ตัวนี้จะสูงใหญ่กว่านะครับ ตัวนี้ 26,000 นะครับ เอฟซีพี่น้องครับ ครับ อันนี้เป็นควายของห้อยหลิวนะครับ อัน
แม่ลูกแม่ครับ
ลูกแม่ เป็นลูกของตัวไหนครับ
ลูกของซุมบอลลูนนี่แหละครับ เพราะว่าควายมันท้องมาแต่โซนนั่นครับ
ตัวนี้นะ
ครับ
พ่อเพิ่นชื่อว่าอีหยังเกาะ
บอลลูนครับ
บอลลูน บอลลูนนี่เป็นพ่อพันธุ์ควายอยู่จังหวัด
ดอนสมอครับ
ดอนสมอ อำเภอเซกาเฮานี่บ่
บ่ ดอนสมอครับ ทางที่สงครามพุ่นล่ะ
โอ้
ลูกสองในท้องครับ
ลูกสองอยู่ในท้อง ท้องกับตัวไหนครับ
ท้องเพชรน้ำโขงของเสี่ยแอ้
กับตัวไหนนะครับ
ของเสี่ยแอ้ครับ
ครับผม อันนี้เปิดราคาไปหลายปานใดครับ
370,000 ครับ
370,000 ท้องได้จักเดือนล่ะครับ
3-4 เดือนนี่แหละครับ
3-4 เดือน มีใบมีหลอดบ่ครับ
มีใบมีหลอดครบครับ
ครับผม ขอเบอร์โทรไว้นะครับ
064 ครับ
064
325
325
9589 ครับ
9589 ผู้ใดสนใจก็โทรมาหาห้อยหลิวเพิ่นได้นะครับ เอฟซีพี่น้องครับ เบิ่งแม่นางน้อยนะครับ ประมาณจักเดือนนี่ครับ
11 เดือนครับ
11 เดือน โอ้ 3 แสนเท่าไหร่วะครับ
370,000 ต่อรองได้ครับ
370,000 นะครับ เอฟซีพี่น้องครับ ตัวแม่ใหญ่นี่สูงหลายปานใดครับนี่
ยังบ่ได้วัดครับ สิบ่ 137 38 นี่
ประมาณนะ
137 บวกครับ
137 บวก นี่นะครับ ควายตลาดนัดกะมีการพัฒนาแล้วนะครับ ราคา 370,000 ซื้อสองได้สาม ท้องได้ประมาณ 3-4 เดือน ลูกติดเป็นตัวแม่นะครับ นางน้อยนี่นะครับ เบิ่งหน้าโหนก ผิวหนังขาวเหลืองเลยนะครับ เหลืองอุยหุย ท้ายมะนาวตัดนะครับ โคนหางใหญ่ เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งนะครับ นี่นะครับ ควายนางน้อยนี่
ครับ ผมก็จะลาคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กำลังใจวิทย์ ภูดินนำนะครับ ครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ